หลังจากที่ตัดชะอมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา แต่ไม่ยากนะทุกคน อันนี้ก็ออกลูกกับผลเยอะนะทุกคน เราก็ตัดให้เขาไม่ต้องสูงมาก ใต้ต้นก็ได้นะทุกคน เอาโยนไปไกลๆเดี๋ยวเราจะมาต้นที่สองแล้วนะ อันนี้ก็คือไปเอามีดเล่มใหม่มาแล้วนะทุกคน ใต้ต้นก็ได้นะทุกคน เอาโยนไปไกลๆเดี๋ยวเราจะมาต้นที่สองแล้วนะ อันนี้ก็คือไปเอามีดเล่มใหม่มาแล้วนะทุกคน วันเว้นวันได้นะคะ แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่ง มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย ถ้าพื้นที่น้อยๆอ่ะพื้นที่บริเวณบ้านน้อยๆอ่ะ อยากบอกเพื่อนๆว่าปลูกในกระถางก็ได้นะ ปลูกสักต้นนึง วันเว้นวันได้นะคะ แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่ง มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย ต้นสองต้นก็ พอรับประทานแล้วค่ะไม่ต้องปลูกเยอะหรอกถ้าไม่มีพื้นที่นะ ปลูกแค่ไว้ให้เราเก็บทานไม่ต้องซื้อเขาแล้วชะอมเขาดูแล ใต้ต้นก็ได้นะทุกคน เอาโยนไปไกลๆเดี๋ยวเราจะมาต้นที่สองแล้วนะ อันนี้ก็คือไปเอามีดเล่มใหม่มาแล้วนะทุกคน เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเปลืองน้ำมันก็ไม่ได้รดทุกวันเนาะทุกคนเนาะ ก็ วันเว้นวันก็ได้นะคะ สามารถ แต่ว่าเมื่อกี้ตัด ไม่โอเคเลยอ่ะ วันเว้นวันได้นะคะ แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่ง มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย ตัดให้เขาสั้นๆ กิ่งก้านเขาอะถ้าจริงๆแล้วอะไม่ต้องเอามาไว้ใต้ต้นก็ได้นะทุกคน เอาโยนไปไกลๆเดี๋ยวเราจะมาต้นที่สองแล้วนะ อันนี้ก็คือไปเอามีดเล่มใหม่มาแล้วนะทุกคน ชมพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายวันเว้นวันได้นะคะ
เย่เย่
แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่ง มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย อันนี้ก็ยังชั่ว เพื่อนๆที่บ้านได้ปลูกชะอมไว้ทานกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาแต่งกิ่งชะอมกันนะคะ นี่ต้นชะอมเขาเริ่มจะสูงขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะทุกคน ไปที่ขาวไปนะ ใต้ต้นก็ได้นะทุกคน เอาโยนไปไกลๆเดี๋ยวเราจะมาต้นที่สองแล้วนะ อันนี้ก็คือไปเอามีดเล่มใหม่มาแล้วนะทุกคน มันก็จะแตกกิ่งก้านออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ตลอดทั้งปีไม่มีช่วงไหนไม่ได้กินนะทุกคน ดีกว่าเราไปซื้อเขาค่ะ ถ้าพื้นที่น้อยๆอ่ะพื้นที่บริเวณบ้านน้อยๆอ่ะ อยากบอกเพื่อนๆว่าปลูกในกระถางก็ได้นะ ปลูกสักต้นนึง เรียบร้อยจะไม่ให้เขาอยู่สูงเกินไปนะทุกคน ตัดให้เขาสั้นๆต้นสองต้นก็ พอรับประทานแล้วค่ะไม่ต้องปลูกเยอะหรอกถ้าไม่มีพื้นที่นะ ปลูกแค่ไว้ให้เราเก็บทานไม่ต้องซื้อเขาแล้วชะอมเขาดูแล เนี่ยเพื่อนๆปลูกใส่กระถางหนึ่งต้นน่ะเพื่อนๆก็กินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆหนึ่งต้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆปลูกใส่กระถางหนึ่งต้นน่ะเพื่อนๆก็กินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆหนึ่งต้นเนี่ยเห็นไหมใต้ต้นก็ได้นะทุกคน เอาโยนไปไกลๆเดี๋ยวเราจะมาต้นที่สองแล้วนะ อันนี้ก็คือไปเอามีดเล่มใหม่มาแล้วนะทุกคน เรียบร้อยจะไม่ให้เขาอยู่สูงเกินไปนะทุกคน วันเว้นวันได้นะคะ แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่ง มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย เนี่ยเพื่อนๆปลูกใส่กระถางหนึ่งต้นน่ะเพื่อนๆก็กินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆหนึ่งต้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆปลูกใส่กระถางหนึ่งต้นน่ะเพื่อนๆก็กินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆหนึ่งต้นเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยจะไม่ให้เขาอยู่สูงเกินไปนะทุกคน แต่ไม่ยากนะทุกคน อันนี้ก็ออกลูกกับผลเยอะนะทุกคน เราก็ตัดให้เขาไม่ต้องสูงมาก ชมพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายชมพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายใช้มีดใหญ่นะ ใช้มีดทำกับข้าวนี่แหละ มีดก็ไม่ค่อยจะคมเลยนะจ๊ะ แต่ไม่ยากนะทุกคน อันนี้ก็ออกลูกกับผลเยอะนะทุกคนเราก็ตัดให้เขาไม่ต้องสูงมาก ตัดให้เขาสั้นๆไว้ที่ขาเขาเป็นคนนะ เนี่ยเพื่อนๆปลูกใส่กระถางหนึ่งต้นน่ะเพื่อนๆก็กินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆหนึ่งต้นเนี่ยเห็นไหม หลังจากที่ตัดชะอมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา อันนี้ก็ยังชั่ว เพื่อนๆที่บ้านได้ปลูกชะอมไว้ทานกันไหมคะ เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเปลืองน้ำมันก็ไม่ได้รดทุกวันเนาะทุกคนเนาะ ก็ วันเว้นวันก็ได้นะคะ สามารถ ถ้าพื้นที่น้อยๆอ่ะพื้นที่บริเวณบ้านน้อยๆอ่ะ อยากบอกเพื่อนๆว่าปลูกในกระถางก็ได้นะ ปลูกสักต้นนึง วันเว้นวันได้นะคะ แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่งนะ มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย หลังจากที่ตัดชะอมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา เพราะว่าเมื่อกี้ตัด ไม่โอเคเลยอ่ะ ชมพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เย่เย่
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาแต่งกิ่งชะอมกันนะคะ นี่ต้นชะอมเขาเริ่มจะสูงขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะทุกคน เนี่ยเพื่อนๆปลูกใส่กระถางหนึ่งต้นน่ะ เพื่อนๆก็กินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆหนึ่งต้นเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อย จะไม่ให้เขาอยู่สูงเกินไปนะทุกคน อันนี้ก็ยังชั่ว เพื่อนๆที่บ้านได้ปลูกชะอมไว้ทานกันไหมคะ มันก็จะแตกกิ่งก้านออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ตลอดทั้งปีไม่มีช่วงไหนไม่ได้กินนะทุกคน ดีกว่าเราไปซื้อเขาค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ตัด ไม่โอเคเลยอ่ะ เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเปลืองน้ำมันก็ไม่ได้รดทุกวันเนาะทุกคนเนาะ ก็ วันเว้นวันก็ได้นะคะ สามารถ รดวันเว้นวันได้นะคะ แม่เปิ้ลชอบนะชอบแต่งกิ่งนะ มีความรู้สึกสะอาดสะอ้านหน่อย เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเปลืองน้ำมันก็ไม่ได้รดทุกวันเนาะทุกคนเนาะ ก็ วันเว้นวันก็ได้นะคะ